มาอีกแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีตอนบ่ายๆจ้าเพื่อนๆ สวัสดียามบ่ายจ้า เดี๋ยวนั่งดีๆก่อน ยายจอยยายจอยยายจอยมาต้องมีดอก ต้องมีใบมาใบ ต้นไม้มาด้วยจ้ะ ยายจอยชอบต้นไม้ดูต้นนี้แดงแปร๊ดเลยด้วยเด้อ สุขสมใจปองยายจอยแดงไหมเนี่ยแดงไหม น้องเหมียวไล่น้องเหมียวอยู่ น้องเหมียวมันซน ต้นไม้ยายจอย หักเกือบหมด ขอจิบกาแฟก่อนจ้า กาแฟรอบบ่ายจ้า มาจ้าวันนี้ยายจอยจะมา ฝากสินค้า แนะนำสินค้า สินค้ายายจอยด้วยจ้า ช่วยอุดหนุนยายจอยด้วยเด้อเพื่อนๆ โอ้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  นั่นตัวยุ่งจะต้องตีแล้วแหละวันนี้ นี่จ้าสินค้ายายจอยปลาหมึก อาหารทะเลแห้งจ้าปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกแบบเป็นตัวนะจ้า นี่มันบังลูกกระตายยายจอยแล้วเนี่ย มาอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว ตัวนี้แหละต้นไม้ยายจอยพังหมดเนี่ยปลาหมึกจ้า ยายจอยไม่ได้ทำเองเหมือนกันเลย ลูกสาวรับมานี่จ้าช่วยอุดหนุนยายจอยด้วยเดี๋ยวมันจะโดดโดนต้นไม้อีก ต้องโดนแล้วแหละพี่น้อง มันดื้อ มันซนมาก มันซนมากลงไปก่อน ทำอะไรไม่ได้เลยนี่อีกแบบหนึ่งจ้าไอ้นี้แบบ ปลาหมึกหวาน แบบหวานจะแบบนี้ ปลาหมึกตัว แบบนี้มันธรรมดาจ้ะ ถุงใหญ่เด้อ ถุงใหญ่นะจ้าถุงใหญ่ถุงใหญ่ถุงละ100จ้า ช่วยอุดหนุนยายจอยด้วยเด้อนี่แบบปลากรอบจ้าแบบนี้มัน300 กรัมจ้า แบบนี้300 กรัม ปลาอะไรเนี่ย ปลาตัวเล็กๆอะนะ ยายจอยก็เพิ่ง ขายอะนะ นี่ ปลากรอบตัวเล็ก แบบนี้แบบมีงาจ้า แล้วมันจะมาทำไมเนี่ย ฮะ ต้องโดนต้องโดน แบบงา อันนี้ก็แบบงาจะปลาหวานนี่ปลาหมึกหวานแบบงา มีงาด้วยเด้อ นี่จ้าถุงละ100 บาท ยายจอย ยังขายไม่ค่อยเก่ง แบบนี้ ปลากรอบปลาตัวเล็กปลากรอบแบบไม่มีงาจ้ะนี่ก็300 กรัมนะถุงใหญ่มาก ถุงละ100 บาทจ้าค่าส่ง50 บาท ช่วยยายจอยอุดหนุนหน่อยเด้อ ยังใหม่อยู่ยังไม่ค่อย รู้จักว่ามันชื่ออะไรเนี่ยนี่ปลาหมึกเส้น แบบหวาน แบบหวานจ้าแบบนี้แบบหวาน กี่กรัมนะแบบนี้110 กรัมจ้า แบบหวาน ปลาหมึกเส้นแบบหวานจ้า100 บาทเหมือนกันอันนี้ก็ปลาหมึกเส้นจ้าอันนี้แบบธรรมดาแบบ ปลาหมึกเส้นแบบบด100 บาทเหมือนกันจ้านี่สินค้ายายจอยนะจ้า นี่ถุงใหญ่ๆเลยเห็นไหม โอ้ยแม่มึงอีบ้าตกใจคนเลี้ยงแมวจ้ามา นี่จ้ามีหลายแบบหลายแบบช่วยกันอุดหนุนยายจอยด้วยเด้อ เพื่อนๆมา เดี๋ยวต้องไลฟ์สด
เอาติดแล้วเหรอ
อันนี้มัน อ
แรกเลยนะ
ันที่เขาสั่งแล้วแต่เรายังไม่ได้ส่งเขายังรอลังอยู่ อันใหม่ก็มาแล้วเดี๋ยวไปเอาตอน4 โมงนี่แหละ
อ๋อนี่อันอยู่ที่อยู่ในรถอะเหรอ
อันนี้ที่เขาสั่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ส่งรอลังอยู่ จ้าช่วยอุดหนุนยายจอยด้วยเด้อเพื่อนๆ
ห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
ออกมาเลย จ้าก็แค่นี้นะจ้ายายจอยมาแนะนำสินค้าเฉยๆยายจอยยังใหม่อยู่เนาะยังพูดไม่ถูก ยังจะ เนี่ยมันต้องมีชื่อเขียนน่ะเดี๋ยวต้องให้ลูกสาวเขียน แบบนี้ปลาหมึกแห้งหรือปลาหมึกเป็นตัวหรือปลาหมึกหวานอะไรเนี้ย ยายจอยยังงงอยู่เด้อแม่ค้ายังงงอยู่จ้าแม่ค้าใหม่เนาะ อันนี้มันแบบหวานมีงาจ้าถุงใหญ่นะ ถุงละ100 บาท กินมันกับแกล้มกับข้าวอะไรก็ได้หมดจ้า ช่วยอุดหนุนยายจอยด้วยนะจ้าเพื่อนๆ แม่ค้ามือใหม่จ้าหัดใหม่ มันไม่มี น้องเหมียว แม่ค้าต้องมากับต้นดอกไม้ต้น ใบไม้ด้วยเดี๋ยวแก้วแตกอีกมันซนจริงๆนี่ตัวนี้ต้นไม้ยายจอย หลายต้นแล้วหักเนี่ยอยู่เฉยๆนั่งมองหน้าด้วยดูดิน่ารัก พูดเหมือนจะรู้นะนั่งเฉยๆจ้าแค่นี้ก่อนนะจ้ายายจอยมา โปรโมทสินค้าแต่ว่ายังขายไม่ค่อยเก่งจ้ะแม่ค้ามือใหม่ ถ้ายายจอยพูดอะไรผิดๆหรือว่า มันอาจจะมันยังไม่ถูกมันยังพูดไม่ค่อยถูกนะ ไม่เคยเป็นแม่ค้าจะเพิ่งหัดแม่ค้ามือใหม่หัด แม่ค้ามือใหม่หัดขายจ้า ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะจ้าเพื่อนๆมีหลายแบบมีหลายแบบ ชอบแบบไหนก็ คอมเมนต์มาได้จ้าแม่ค้ามือใหม่เด้อ ขายของเลี้ยงลูกจ้าขายของเลี้ยงลูก อยู่เฉยๆนะเธอต้นไม้ฉันตายเพราะเธอนี่หลายต้นแล้วเนี่ยต้นสวยๆด้วยน้องไก่ ราชาวดีน้องไก่ น้องอะไรอ่ะ มันตะคุบหมดเจ้าค่ะ น้องเหมียวนี่แหละตัวซนตัวยุ่งแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ไปอุดหนุนยายจอยกันด้วยนะจ๊ะเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว จริงๆเลยแค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวต้องจัดการน้องเหมียวก่อนช่วยอุดหนุนยายจอยด้วยเด้อดูบังดอกไม้อีกจ้าบ๊ายบายจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะใครชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจอยด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า น้องเหมียวมันกวนนะจ๊ะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบาย จ้า